มือชิ้นนี้ก็คือตลับเมตรนิยมใช้ในงานช่างไม้ ครุภัณฑ์นะครับใช้สำหรับในการวัดและก็กำหนดขนาด นะครับลักษณะทั่วไปประกอบไปด้วยสามส่วนใหญ่ๆก็คือส่วนที่เป็นตลับนะครับกับสองส่วนที่เป็นสายวัด นะครับส่วนที่สามคือส่วนที่เป็น หัวเกี่ยว นะครับหัวเกี่ยวที่จะใช้สำหรับเกี่ยวชิ้นงานเวลาวัดเพื่อความสะดวกในการวัดส่วนสายวัดนะครับจะทำจากเหล็กแผ่นบาง นะครับ ด้านบนจะเป็นสเกลนิ้วด้านล่างจะเป็นสเกลเซนติเมตรส่วนตลับนะครับอาจจะมีทั้งเป็นพลาสติกแล้วก็ เหล็ก นะครับตรงบริเวณตลับจะมีตัวล็อกนะครับนะครับตัวล็อกไว้สำหรับกดนะครับหรือล็อกสายเพื่อไม่ให้สายวัดตัวนี้นะครับเลื่อนเข้า นะครับเวลาเราทำการวัด นะครับ การวิธีการใช้งานนะครับวิธีการใช้งาน ส่วนใหญ่นิยมใช้อยู่สองลักษณะก็คืออันที่หนึ่งก็คือใช้สำหรับ วัดขนาด นะครับอย่างเช่น อันที่หนึ่งก็คือ เราต้องการทราบว่า ชิ้นงานไม้ชิ้นเนี้ยนะครับมีความยาวเท่าไหร่ แล้วก็เอาสายวัด นะครับเราหัวล็อกตัวนี้มาเกี่ยวตรงนี้แล้วก็วัดขนาดดู นะครับจากนั้นก็อ่านค่า นะครับอีกกรณีหนึ่งก็คือใช้เพื่อกำหนดขนาด นะครับเช่นถ้าเกิดเราต้องการตัดไม้ชิ้นนี้ สามสิบห้าเซนติเมตร นะครับเราก็กำหนดขนาดลงในชิ้นงานอย่างนี้ ใช้ดินสอขีดไม้ขีด จากนั้นเราก็ใช้ ฉากตายนะครับเป็นตัวช่วย จากนั้นเราก็นำไปตัด นะครับตามขนาดที่เราได้กำหนดลงไป นะครับ ข้อควรระวังในการใช้ตลับเมตรนะครับ อันที่หนึ่งก็คือเนื่องจากตลับเมตรเป็นโลหะแผ่นบางนะครับ จะมีความคมเพราะฉะนั้นเวลาใช้ต้องระมัดระวังนะครับซึ่งบางครั้งมันอาจจะเกิดการ บาดนิ้วหรือว่าบาดมือนะครับทำให้เกิดแผลเป็นได้เพราะนั้นต้องระวัง อันที่สองก็คือเวลาเราเก็บนะครับ เวลาเราเก็บ อย่ากดลักษณะนี้นะครับเพราะไม่เช่นนั้นจะทำให้หัวเกี่ยวตัวนี้เกิดการเสียหายเพราะฉะนั้นเวลาเก็บก็ต้อง ค่อยๆกดแล้วก็ค่อยปล่อยหรือว่าค่อยๆประคองสายเก็บเข้าข้างใน นะครับเพื่อเป็นการยืดอายุการใช้งานของตลับเมตร